ในโลกเรานั้นมีธรรมชาติและสิ่งแปลกใหม่ให้ค้นหาและท่องเที่ยวมากมาย แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังมีอีกหลายสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ หรือการสร้างและทำลายโดยฝีมือของมนุษย์ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ที่สุดสะพรึงและน่ากลัวที่สุดที่อยู่ในโลกของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ อันดับที่ 10 ประตูสู่นรก ประเทศเติร์กเมนิสถาน ประตูสู่นรกนี้ตั้งอยู่กลางทะเลทรายคาราคุม มันเป็นหลุมที่ยุบตัวเกิดจากโพรงหินปูนใต้ดิน เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ขณะที่มีการเจาะสำรวจก๊าซธรรมชาติเมื่อปีพ.ศ. 2514 โดยใต้พื้นดินแถบนี้จะเต็มไปด้วยหินปูนที่มีรอยแยกรอยแตกและโพรงใต้ดิน รวมกันแล้วถือว่าเป็นแหล่งสะสมตัวของก๊าซธรรมชาติแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกกันเลยทีเดียว การพังทลายของหลุมขนาด 70 เมตรนี้ได้เป็นช่องทางให้ก๊าซแทรกขึ้นมายังผิวโลก อันตรายจากก๊าซจึงต้องจุดไฟเพื่อทำการสลายก๊าซเหล่านี้ โดยคาดว่าคงจะดับมันได้ในไม่นาน แต่ทว่าจนถึงปัจจุบันหลุมยักษ์นี้ก็ยังคงปล่อยก๊าซออกมาอย่างต่อเนื่องเนิ่นนานกว่า 50 ปีแล้ว อันดับที่ 9 อุทยานแห่งชาติมาดีดี ประเทศโบลิเวีย เมื่อมองแวบแรกสถานที่แห่งนี้ดูงดงามมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วที่นี่ค่อนข้างจะอันตราย บริเวณโดยรอบเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษมากที่สุดในโลก การสัมผัสกับพืชใดๆก็ตามที่เติบโตในสวนแห่งนี้อาจทำให้เกิดอาการคัน มีผื่น และเวียนศีรษะอย่างรุนแรง บาดแผลใดๆ หรือแม้แต่บาดแผลเล็กๆ ก็สามารถติดเชื้อปรสิตเขตร้อนได้อย่างรวดเร็ว และทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงได้ เพราะฉะนั้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่คิดจะเข้ามาเที่ยวที่นี่แล้วล่ะก็จำเป็นจะต้องมีคนนำทางเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง อันดับที่ 8 หุบเขามรณะ อุทยานแห่งชาติเดธวัลเล่ มันมีพื้นที่ครอบคลุมบางส่วนของรัฐแคลิฟอร์เนียและรัฐเนวาดา โดยอุทยานนั้นตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หุบเขาที่ต่ำที่สุดและแห้งที่สุดในสหรัฐอเมริกา ที่นี่มีอากาศร้อนจนสามารถทอดไข่ดาวกินได้ใน 10 นาที อุณหภูมิสูงสุดที่เคยมีการบันทึกเอาไว้ก็คือ 56.7 องศาเซลเซียส หากคุณอยู่ที่นี่โดยไม่มีน้ำดื่มแล้วล่ะก็อาจจะทำให้คุณเสียชีวิตได้ภายในเวลาเพียง 14 ชั่วโมงเท่านั้น นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อหุบเขา ซึ่งก็คือเดธวัลเล่นั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นที่นี่ก็มีภูมิทัศน์ที่สวยงามแปลกตาเหมือนอยู่ต่างดาวยังไงอย่างนั้นเลย อันดับที่ 7 โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลในประเทศยูเครน มันตั้งอยู่ที่เมืองพรีเพียตซึ่งเดิมอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศสหภาพโซเวียต ส่วนปัจจุบันเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของยูเครน ใกล้ชายแดนเบลารุส ในเช้าของวันที่ 26 เมษายน ปี 1986 เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลเกิดเหตุระเบิด ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดจากการทดสอบระบบช่วงกลางคืน แต่ก็เกิดความผิดพลาดทำให้แกนปฏิกรณ์หมายเลข 4 หลอมละลายจนเกิดระเบิดขึ้นมา จากอุบัติเหตุในโรงงานได้กลายเป็นหายนะครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก เพราะมันเกิดกัมมันตภาพรังสีที่มีอันตรายร้ายแรงรั่วไหลไปกว่า 8 ตัน แพร่กระจายออกไปทั่วทุกทิศทางทำให้เมืองพรีเพียตกลายเป็นเขตปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีเข้มข้น ส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง ทั้งในยูเครน รัสเซียตะวันตก และกลุ่มประเทศยุโรป มีการปิดเมืองพรีเพียตและอพยพผู้คนออกจากเมืองทันทีทำให้กลายเป็นหนึ่งในเมืองร้างที่บรรยากาศสุดหลอนแห่งหนึ่งของโลก อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเชอร์โนบิลจะกลายเป็นเขตอันตราย แต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปกว่า 20 ปี ระดับความรุนแรงของกัมมันตภาพรังสีค่อยๆเบาบางลง ทางการยูเครนจึงเปิดให้เข้าเยี่ยมชมพื้นที่ที่เคยถูกปิดตายในรัศมี 30 กิโลเมตรรอบโรงไฟฟ้า และมีการจัดโปรแกรมท่องเที่ยวแบบเป็นทางการอีกด้วย ภายในมาตรการที่เข้มงวด เช่น การเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ ห้ามออกนอกเส้นทาง ห้ามเก็บอะไรติดตัวไป อันดับที่ 6 ทะเลสาบสีครามในประเทศรัสเซีย ภายในคาบสมุทรคัมชัตคา ดินแดนที่สวยงามปราศจากมนุษย์ เป็นที่ตั้งของทะเลสาบสีครามที่อันตรายที่สุดในโลก เพราะทั่วทั้งบริเวณนั้นเต็มไปด้วยก๊าซพิษที่มีความเข้มข้นสูง อันเกิดจากการประทุของภูเขาไฟที่อยู่เบื้องล่างมากว่า 400 ปี ในยามหน้าหนาว แม้หุบเขาโดยรอบจะถูกปกคลุมด้วยหิมะ แต่ทะเลสาบนี้ก็ไม่มีวันที่จะกลายเป็นน้ำแข็งได้เลย อันดับที่ 5 ทะเลทราย danakil ประเทศเอริเทรีย ประเทศนี้อยู่ทางตอนเหนือของแอฟริกาตะวันออก มีทะเลทรายชื่อ danakil ที่มีชื่อเสียงว่าร้อนระดับ 50 องศาเซลเซียส แถมด้วยภูเขาไฟจำนวนมากมายที่ปล่อยก๊าซพิษออกมาตลอดเวลา ที่นี่เปิดโอกาสให้นักผจญภัยผู้กล้าเข้ามาท้าทายอยู่เสมอ แต่ทว่าต้องปฏิบัติตามกฎข้อบังคับอย่างเคร่งครัด และนักท่องเที่ยวอาจจะต้องรู้ไว้ด้วยว่าฉายาของที่นี่ก็คือนรกบนดินนั่นเอง อันดับที่ 4 ทะเลสาบเนตรอน ประเทศแทนซาเนีย แม้ทะเลสาบนี้จะมีความลึกไม่มาก แต่มันมีความยาวถึง 57 กิโลเมตร กว้าง 22 กิโลเมตร อุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ทะเลสาบนี้มีอัตราการระเหยที่สูงมาก ในฤดูแล้ง น้ำในทะเลสาบจึงมีสีแดงเข้มจากแร่ธาตุและจุลินทรีย์ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว มันมีฤทธิ์กัดกร่อนที่รุนแรง ทำให้สัตว์ที่ลงไปในทะเลสาบนั้นต้องตายและสภาพตัวแข็งราวกับถูกสตาร์ฟไว้ เหมือนยังมีชีวิตอยู่ ความอันตรายของทะเลสาบนี้จึงทำให้ถูกเรียกว่าทะเลสาบแห่งความตาย หรือทะเลสาบอาถรรพ์ แม้มันจะดูอันตราย แต่ทว่าในน้ำก็ยังมีปลาอัลคาไลน์ทิลาเบียอาศัยอยู่ โดยพวกมันวิวัฒนาการตัวเองจนสามารถทนทานต่อการกัดกร่อนได้ โดยในฤดูผสมพันธุ์ของนกฟลามิงโก ทะเลสาบจะเต็มไปด้วยฝูงนกฟลามิงโกนับล้านตัว มารวมกันเพื่อหาคู่ และวางไข่บริเวณจุดที่น้ำระเหยจนแห้งไปแล้ว มันจึงกลายเป็นภาพที่สวยที่สุดในรอบปีของทะเลสาบเนตรอนแห่งนี้ อันดับที่ 3 อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่เต็มไปด้วยบ่อน้ำร้อนและน้ำพุร้อนมากกว่า 10,000 แห่ง อุณหภูมิของน้ำในบ่อน้ำพุร้อนบางจุดสูงถึง 93 องศาเซลเซียส บันทึกของหน่วยบริการอุทยานแห่งชาติของสหรัฐ ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตเพราะตกลงไปในบ่อน้ำพุร้อนถึง 19 คน ล่าสุดคือปี 2015 ที่มีเหตุชายชาวอเมริกันพลัดตกบ่อน้ำพุร้อนที่เยลโลสโตน หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่อุทยานได้พยายามเข้ามากู้ร่าง แต่ปรากฏว่าร่างของเขานั้นได้ละลายไปหมดจนเหลือแต่กระดูก เนื่องจากความร้อนและความเป็นกรดสูงนั่นเอง อันดับที่ 2 เกาะแห่งชนเผ่าเซนติเนล ประเทศอินเดีย ในทุกๆสถานที่ในโลกนั้นมีเจ้าของพื้นที่อยู่เสมอ เช่นเดียวกับเกาะแห่งนี้ในประเทศอินเดีย ที่นี่เป็นพื้นที่การปกครองของชนเผ่าเซนติเนล เป็นชนเผ่าที่ปฏิเสธการเจริญสัมพันธไมตรีกับทุกอารยธรรม หากว่ามีผู้ใดที่บุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของเกาะแห่งนี้แล้วล่ะก็จะถูกโจมตีจากชาวเกาะกลับมาทุกคน ครั้งหนึ่งเคยมียูทูบเบอร์ลักลอบขึ้นไปบนเกาะเพื่อที่จะติดต่อกับชาวเผ่า แต่ก็ถูกยิงตายด้วยธนู ทำให้รัฐบาลอินเดียต้องประกาศให้เกาะแห่งนี้เป็นพื้นที่หวงห้าม ไม่ให้ผู้ใดเข้าไปยุ่งเพื่อความปลอดภัย อันดับที่ 1 เกาะงูคลั่ง ที่นี่เป็นเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก นอกชายฝั่งรัฐเซาเปาลู ประเทศบราซิล ภูมิประเทศเป็นแบบภูเขาหินไปจนถึงป่าดงดิบ ป่าฝน มีระดับความสูงจากน้ำทะเลถึง 206 เมตร สถานที่แห่งนี้จัดว่าเป็นที่ที่อันตรายที่ต้องใช้ใบอนุญาตในการเข้าเท่านั้น และประกาศให้เกาะนี้เป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าไป ยกเว้นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าไปทำการศึกษาได้อยู่เป็นบางครั้ง เหตุที่เรียกว่าเกาะงูคลั่ง นั่นก็เพราะว่าบนเกาะนี้มีงูอาศัยอยู่ 5,000 กว่าตัว พวกมันล้วนแต่เป็นงูพิษแทบทั้งสิ้น และนอกจากนี้บนเกาะก็ยังมีงูพิษพันธุ์โกลเด้นแลนเฮดซึ่งมีพิษรุนแรงมากกว่างูพิษบนแผ่นดินใหญ่ถึง 5 เท่า กัดทีเดียวตายทันที และจัดว่าเป็นงูถิ่นเดียวที่มีถิ่นอาศัยอยู่บนเกาะนี้เท่านั้น มีเรื่องเล่าว่าผู้ดูแลประภาคารถูกงูโจมตีและเสียชีวิต จากเหตุการณ์ครั้งนั้น ประภาคารก็เลยเปลี่ยนมาใช้ระบบอัตโนมัติที่ไม่ต้องใช้คน นับตั้งแต่นั้นมารัฐบาลบราซิลก็ได้ห้ามไม่ให้ผู้คนเข้าไปเหยียบที่นั่นอีกเลย แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดว่าใน 10 สถานที่นี้อยากไปที่ไหนมากที่สุด เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ในครั้งต่อไปด้วยครับ